เอาสวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง RenXxRising ในวันนี้ เราก็มาอยู่กันกับเกม Disorder นั่นเองนะ หลายๆคนอาจจะงงว่าเอ๊ะเกมนี้เป็นเกมอะไรและเป็นแนวอะไรนะครับผมแต่ทำไมนางเอกดูสวยจังเลยดูดีตากลมโตน่ารักผมผูกพวกนี้เทลอีก โอ้โห บอกเลยคน the best อยากจะบอกว่าเกม Disorder เนี่ยเรียกว่ามันเป็นเกมแนว roguelite กันนะครับผม จากที่ผมอ่านข้อมูลมานะ มันเป็นเกมแนว roguelite คือเล่นไปพอเราตายเสร็จปุ๊บเราอาจจะได้ skill หรืออะไรเนี่ยมาซื้อ passive เพิ่มหรือ skill อะไรเพิ่มเพื่อที่จะทำให้ตัวเรานั้นเก่งขึ้น แล้วก็สามารถผ่านด่านต่อไปได้เยอะขึ้นได้เดอะอะไรเด้อ อันนี้สามารถตัวอย่างเงี้ยสำหรับใครที่เคยเล่นเกม Hades ก็จะประมาณนั้นครับผมสำหรับเกม roguelite นะ ตรงนี้ก็ไม่ต้องพูดกันมาก เราเข้าไปดูดีกว่าว่าในเกมนั้นเป็นยังไงไป อ๋อตอนเล่นเกมน่ะเขามีแนะนำด้วยนะครับว่าให้ใช้เป็นจอยนะ จะได้ประสบการณ์ในการเล่นที่ดีที่สุด อันนี้ก็ไม่รู้จริงแท้ไงนะ เรามาดูกันดีกว่า ลืมบอกไปนะครับผมสำหรับเกมนี้ครับผม Disorder นะ รู้สึกว่ามันจะเป็นเกมจากฝั่งเกาหลีนะครับผม ซึ่งแปลกมากนะ ปกติเราจะไม่เห็นเกมแบบสไตล์ออฟไลน์เงี้ยจากฝั่งเกาหลีเลย แต่ก็มีอะไร Stellar Blade ใช่ไหมอันนั้นหนึ่งเกมละ แต่หลักๆจะไม่ค่อยเห็นเลยแนวอะไรอย่างเงี้ย แนวออฟไลน์อ่ะ อุ๊ยนางเอกน่ารัก แล้วหุ่นดี อือหือ เกมดีครับ เกมดีครับ เกมโคตรดีเลย โอ้โห สำรวจนะ สำรวจตัวละครกันนะ โห ถ้าเป็นฝั่งตะวันตกนี่คือโดนแบนแล้วนะ ไม่ได้นะ ตัวละครสวยอย่างนี้ไม่มีในโลกจริงนะครับ เขาบ่นแล้วนะ เอ้ย โจมตี ฟัน ฟัน ระบบฟันก็ มีเตะ อุ้ยบล็อก เตะ อ๋อ เตะทำให้ล้ม โอเค เดี๋ยวเราสามารถล็อกได้ ถ้ามีโล่ให้เตะ เตะจนกว่าจะหลุดแล้วก็ฟัน โอเค ไอเกสมิดา อุ้ย น้องไม่พุนตายหรอวะเราโดนยิงขนาดนั้น โถเอ๋ย ฉันจะต้องกลับไป มันจะไม่จบแบบนี้ โดยรวมเราก็ยังไม่ทราบเรื่องราวที่แท้จริงนะว่า คือเรื่องเนี้ยเกมเนี้ยมันเกี่ยวกับอะไรนะ สมมุติว่าถ้าเราไม่ได้อ่านมาจากแบบ จากสื่อจากอะไรนะ ถ้าดูจากตรงเนี้ย เรียกว่างงอ่ะ บอกเลยคำเดียวว่างง What the น้องคือใครมาจากไหนไม่มีใครรู้ อยู่ดีๆน้องก็มาสวยเซ็กซี่กลางถนนแล้วก็ไล่ฟันคน
손 에 뭐야, 갑자 기.
เอ๊ะ ทำไมถึงมีคาตาน่าในมือฉันน่ะเดี๋ยวน้องก็มีเสียงโอ้โห
아 씨, 어지럽 네.
เกิน
뭐야,
โอ้ยนี่มันบักแตงโม
왜 발목을 지? 어,
ทำไมด้านหลังน้องมีใบพัดหมุนด้วยอะ
여 긴 봤 었 나?
สถานที่นี่มันฉันรู้สึกเหมือน
아니, 이 느낌.
เคยเห็นก่อนหน้านี้มันแปลกแปลกมาก โหดูดิอ่ะผมว่าน่าจะ mocap จากคนจริงนะดูจากหุ่นแล้วอะนะดูจากสภาพนะแล้วก็หน้าตาน้องแต่ว่าอาจจะมีปรับนิดนึงว่าน้องดูตาโตตาโต แต่ว่าทรง ponytail กับชุดแบบนี้ the best เลยครับ Obtain
이씨, 뭐야, 영어 끝났어?
เอ๊ะประตูกำลังปิด
여기 갇힌 거야? 지금.
นี่มันกับดัก
아, 깜짝! 뭐야 이게?
เอ๋นี่มันอะไรกันน่ะ
빙빙 도네?
พินหลิงทูเม
셔터 밑으로 갈 수 있나? 열렸네.
เคลียร์ Battle Area พร้อมกับจัดการ ศัตรูให้หมดครับผมก็จะมาเริ่ม สอนต่อสู้นิดนึงนะจริงๆก็ทีนี้ก็มีไปแล้วอันนี้ก็จะเป็นบอก X คือโจมตีไว1 2 3 4อันนี้โจมตีหนัก Y โจมตีหนักแล้วก็เตะมีเตะแล้วก็แดด X โอเค ตอนนี้เรามันยังเป็นปริศนาอยู่นะว่าทำไมเราอยู่ดีเราก็แบบ ทำไมเราเกิดมาใหม่ได้กี้เหมือนเราโดนยิงไปแล้วใช่ไหมล่ะอยู่ดีก็มาเกิดในโลกนี้เฉยงง คืออะไร มีเด็กได้รับบาดเจ็บเราต้องรีบไปด่วน นี่คือแบบเขาอาจจะไม่มีคนพากย์เสียงอย่างอื่นจริงๆใช่ไหมเนี่ย โรงงานโปรเจกต์ Disorder Laboratory เฮ้ยยูฉันอ่านไม่ทัน
모두 정리.
พวกเขาไปแล้ว อันนี้อย่างที่บอกที่ผมเคยบอกนะในตอนต้นคลิปนะผมในตอนที่มันบอกว่าจะเป็นแบบ roguelite เนี่ยตอนที่เราผ่านเนี่ยเราจะได้แบบว่าแต่ละด่านเราจะได้ point ได้ skill อะไรมา up เนี่ยอย่างเงี้ย เฮ้ยมีแบบเคาน์เตอร์ด้วยว่ะ สักหน่อยแล้วกันขอดูหน่อยนะ cooldown 10 วิ cooldown หู40เอาเคาน์เตอร์แล้วกัน แต่นี้มันก็เป็นท่านะเอาแต่นี้กด A
하나 더 줘야 하는 거 아니 야?
แล้วตัวเราอ่ะเมื่อได้ skill แล้วอ่ะตัวเราก็จะเก่งขึ้นเรื่อยๆอันนี้เดี๋ยวลองกดใช้ของกันนะอุ้ยท่า อ๋ออันนี้ มี cooldown 10 วิโอเคด้านล่างเห็นด้านล่างไหมครับผมจะมีเปอร์เซ็นต์บอกนะ อันนั้นน่าจะเป็นแบบ cooldown อะเลข cooldown โอ้พี่บึก มาสิ นานี้ กด BXK อ๋อหลบ โอ้ยมี QTE ด้วยเหรอโหมันจะเหนื่อยเอาแน่ โอ้ย1 2 3 4รู้สึกว่ามุมมองมันอันนั้นไปนิดนึงอ่ะมันใกล้ไปหน่อยมุมมอง ที่ผมรู้สึกนะ
나니까 가.
อะไรกันมีแค่นี้เองงั้นเหรอ Weapon 1 Basic Attack Rating Increase น่าจะ Rating เหรอน่าไม่ใช่โจมตีเอ้ยโจมตีไวป่ะ ไม่น่าจะเป็นอัตราการโดนนะผมเอานี้แล้วกันเอ้ยนี่ Attack Speed เอานี้ดีกว่าผมอยากให้มันฟันไวขึ้นนะรู้สึกว่ามันช้าไปหน่อย
재밌긴 한데
ปั๊บปั๊บปั๊บ
좀 더 재밌지?
โห อะไรอะ มีแบ่งโซนไปด้วย อ๋อคือปกติอะตอนเราเล่นเกม roguelite มันจะเป็นด่านด่านด่านไปใช่ไหมด่านปุ๊บ1 2 3 4 1 2 3 4นะแต่เนี้ยมันเหมือนแบบ แล้วตอนนี้เราอยู่ในห้องอะ
뭐야?
ไอ้อยู่ในตึกอะมันกลายเป็นว่าเอ้ย เราสามารถเลือกห้องเลือกอะไรเข้าได้ โอ้ย เอาท่าไปแดก1 2โหมุมมองแย่มาก1 2เฮ้ยอ๋อด้านล่างคือพลังเราเหรอเฮ้ยเราโดน
이건
โจมตีตายตอนไหนวะเนี่ย คือก็พอเห็นนะแต่ว่า
다시 온 거야?
ก็ไม่คิดว่าจะตายง่ายๆอย่างนี้เลย ที่นี่มันเรากลับอีกแล้วเหรอเนี่ย
된 것 같은데
สัญญาเลยฉันได้ยินว่ามันบอกว่า
게임 인가?
game over นะ
이거 탈출 게임이야?
เอ๋ถ้าฉันหนีไปได้มันแปลว่าเกมจะเคลียร์ใช่ไหมเนี่ย
잠깐만.
เดี๋ยวนะ
차원 데스크에 가보자. 무언가가 있어. 차원 데스크?
มันจะมี
뭐죠?
โต๊ะพรสวรรค์ โต๊ะ skill นั่นเองนี่ไง
차원 데스크가 있던데.
ผมรู้สึกว่าตัวเกมมันยังงงๆนิดหน่อยนะเวลาเล่นอะ
당신 의 능력은 더 강해질 수 있습니 다.
เข้าใจอยู่ว่ามันเป็นแอคชั่นมันดูไม่มีอะไรมากหรอกแต่ว่าด้วยมุมกล้องด้วยอะไรอะ
무 기, 체 력, 전투, 생존.
มันใกล้เกินไปอะ
언제든 찾아오십시오. 뭘 사면 강해지려나? 잠깐, 그럼 돈은?
ไหนไปดูสิ A จะบอกนะ อ๋ออาวุธใหม่โอเคเราสามารถซื้ออาวุธใหม่ได้นะครับอันนี้ เราก็อ๋อนี่ยาเราสามารถซื้อยาเพราะตอนแรกอ่ะเราไม่มียาเลยใช่ไหมล่ะ เนี่ยแรงแอดบวก50 HP คิวรีวาร์ดอัปเกรด รีทายได้อีกหนึ่งครั้งก็คือ มีชีวิตอีกหนึ่งใช่ป่ะ ชิปเซต ดับเบิลดัส disorder gamer โอ้โหตอนนี้เราขออาวุธใหม่แล้วกันนะผมรู้สึกว่าอยากลองอาวุธใหม่ดู มีตังค์ 50 บาทนะกินนี้นะ
뭐 야 이 기 계?
มาครับเรามาลองอาวุธใหม่ดีกว่าใช้ยังไงอะ เป็นไงอะ เฮ้ย status item นี่ปะ เฮโย โชเซนอ๋อนี่อ๋อเราต้องมาใส่จากในนี้เลยโอเค นี่คืออาวุธที่ผมซื้อมานะทุกท่านนะนี่นะ มันเหมือนเป็น double blade อะอันเนี้ยอ๋อการโจมตีมันจะช้าลงนิดนึงแล้วดูท่าขอดูท่าหน่อยสิ ทำมาอย่างได้วะ ไปเราไปลุยกันดีกว่าอีกสักรอบนึงนะว่าเป็นยังไงนะ
와봐, 일.
ซึบเฮือ แต่บอกไว้ก่อนผมไม่ได้เล่นเกมนี้แบบจบ demo เลยนะ เป็นแบบลองเล่น ให้ดูเฉยๆว่ามันเป็นยังไง สำหรับใครที่สนใจนะก็สามารถไป
모 두
ลองโหลดเล่นกันได้นะครับผมเดี๋ยวผมจะส่งอาจจะใส่ลิงก์ไว้ใน
정.
description เหมือนเดิมนะ ลด damage ความแม่น Max Disorder ดูจากสภาพแล้ว โอ้โหสีผมไม่แน่ใจว่าตรงนี้เห็นมันเห็นพื้นหลังไหมทุกท่านมันจะมีสีเห็นไหมธรรมดาสีม่วงสีทองไม่รู้มันเกี่ยวอะไรขนาดนั้นหรือเปล่าไม่แน่ใจนะ แต่ยังไงก็เห็นเป็นสีทองอ่ะเลือกสีทองไว้ก่อนแล้วกัน
재밌긴 한데 좋은 거 주는 거지?
อ๋อ นี่มันมีทางให้เราเลือกไปได้ด้วยนี่ไง จะเป็นตรงนี้ก็ได้หรือตรงนู้นก็ได้ ขึ้นอยู่กับที่เราจะเลือกไป เอาแล้วก็ดูนะฮะ น่าสนใจนะ ตึกหนึ่งแม่งมีเป็น10ห้องเลยอย่างงี้ จะขึ้นไปชั้นสูงได้ไหมเนี่ย คลาสรูม แล้วไม่มีบอกด้วยว่าชั้นนี้แม่งเลเวลอะไร โอ้โหพลัง
이제 시작!
โอ้ย เดี๋ยวทำไมมันเยอะจังอะ มุมกล้องไม่ดีเลย ไม่ชอบอะ เดี๋ยว โห หลบ ถ้าจะ เหมือน เอ๊ะ เหมือนมันไม่ค่อยทำอะไรฮะที่นี่ ดีอยู่ดีอยู่ เก็บของ
나니까 간.
นี่มันหน้าเบอร์หลังชัดนี่ว่ะ 1 skill นะฮะ Max Level Slash Bone Break Trinity อุ้ย เท่ว่ะ Trinity เอา Trinity แล้วกัน
쓸만한 거지?
เอาแล้วฮะ ผ่านด่านมาได้1อันแล้ว เราจะไม่ไปด่านตรงนั้นนะ ตรงนั้นน่ะ คิดว่าน่าจะไปได้ เดี๋ยวขอสำรวจดูก่อน เราไปด้านอื่นได้ไหม ใช้สีแม่งโทนเป็นแบบหนังผีเชียว โทษครับ มีของไหมครับ ขอเก็บของหน่อยครับ โห เสียงโคตรหนังผีเลย สยองจัด แต่รู้สึกว่าแมปต่างๆเนี่ย เขายังแบบรู้สึกว่ามันโล่งนะ เนี่ย มันไปได้แต่ว่ามันไม่มีอะไรอะ่ะ เท่ากับว่าตอนนี้เราเหมือนโดนบังคับเลยว่าจะต้องไปตรงนี้อย่างเดียว อ่ะ ไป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  แต่บอกไว้เลยอย่างหนึ่งคือตัวละครทำโคตรดี
데
ตัวละครสวยเกิน เฮ้ย เดี๋ยวนะ ผมยังงงปุ่มอยู่เลยนะ ท่ามัน งงกับท่า เพราะอยู่ดีมันก็เป็นตัว L อยู่ดีก็เป็นตัว R ไม่เข้าใจ
이번 한 번만 봐준다.
ไปแล้วครับ Max HP 50 HP Recovery เอาวันนี้ดีกว่า Regen HP
재밌긴 한데
โอ้
좋은 거 주는 거지?
เนี่ยไอ้ตรงเนี้ยที่ผมบอกคือแมปอะบางครั้งอะเขาทำมาแบบ มันไร้ประโยชน์หน่อยอะ ถ้าเราไปแมปแล้วเดินเล่นเงี้ยแล้วมันเจอของอะมันโอเคนะ แต่ถ้าเดินไปแล้วมันโล่งๆอะดูแบบ ทำมาเสียเปล่ามากเลยอะ ไม่แน่ใจว่าไอ้ตรงเนี้ยที่เขาทำมาตรงเนี้ยมันอาจจะในอนาคตหรือเปล่าเฮ้ยเผื่อเราจะ ด่านมันจะขึ้นตรงเนี้ยเราถึงจะไปได้ไปแล้วเจออะไร แต่ตอนนี้ไม่มีอะไรไง เท่ากับว่าเราโดนบังคับทางไปนะตอนนี้นะแม้ว่าจะเดินไปด้านอื่นได้ก็ตาม มา พี่เบิ้มอีกแล้วใช่ไหมมานี่ดิ สับ เฮ้ยท่าดีโถท่าดี Trinity เฮ้ยมีสตันด้วยงั้นเหรอ1 2 1แล้วเสียได้อย่างคือมันกด combo ไม่ได้สมมติว่าเรา ตีเบาเตะแต่มันก็ไม่เป็น combo ใหม่อะถ้าเรา
모 두
ตีเบาแล้วก็ตีหนักก็ไม่ได้ กลายเป็นว่าทุกท่ามันแยกออกจากกันมันไม่แบบไม่สามารถ combo กันได้ก็แบบแอบเสียใจนิดนึงนะ ขออัปเกรดอาวุธแล้วกันนะ อุ๊ยได้2เหรอลักสี่ลักสี่ขอ move speed แล้วกันวิ่งไวๆหน่อย
저기 좀 더 없나?
อะไรอะ DR Potion ไปตรงนี้ไม่ได้ ให้ฉันไปตรงไหนต่อ บอกฉันทีได้ไหมอุ้ยนู่นไงนี่ไงจริงด้วยเห็นไหม ถ้ามันอยากให้ไปตรงไหนมันถึงจะขึ้นเอง เพราะงั้นก็เรียกว่าตามดวงหน่อยนะ เรียกว่าเราไม่สามารถแบบไปอิสระได้เท่าไหร่เลยถ้างั้น ตอนแรกผมนึกว่ามันจะแบบเลือกทางไปได้นะไปบนล่างซ้ายขวาไปได้ก่อนเงี้ยกลายเป็นว่ามันบังคับซะงั้นทำแมปมาตั้งใหญ่แต่บังคับโหแอบเสียดายมากเลย อะไรอะอย่าบอกว่าเจอบอสอะ ชัดเจน โอ้ตัวบักเอฟ ยังไงดีครับถอยดีไหมครับ รู้แล้วว่าเป็นบอสปัดโท อุ้ย
싸우겠지. 그래, 싸워.
เฮ้ยเดี๋ยว
더럽게 큰
อันไหนคือพลังเราวะ
설마?
อ๋อทุยสายพลังเรา
뭘 악발 공격. 떨어지면 불지. 뻔하지.
1 2 3โอ้ยได้แค่3หุยแรงนะอยู่ถึงว่า เฮ้ยเดี๋ยวพลัง100 กว่าดอกเดียวตายเลยเหรอมันเกินไปป่ะ ที่ผมจะไปใช้ท่านะแต่ว่ามันแบบจำผิดอะจำท่าผิดอะกดใช้ผิด
이 설정을 또 쓴다고?
กลับมาอีกแล้วอย่างนั้นเหรอ
뭐 끝까지
ช่างเถอะ
가지.
ไปลุยต่อแล้วกัน ไหนดูซิรอบสองเนี่ยผมจะได้อะไรบ้างเอ้ยพลัง500เอ๊ะจำได้ว่าตอนสู้เราก็แทบจะไม่เสียพลังไม่ใช่หรอทำไมมันอันนั้นน่ะ Equipment ใส่อยู่นะ Status Dash count ได้2ที Combat Power ขออันนี้แล้วกัน แอดเลือด
까짓 거 알았어.
แอดเลือดอีก
나 이거.
เอาไปอีก
아, 더럽게 비싸. 아, 더럽게 비싸.
Extra Life retry ได้หนึ่งครั้ง10พอดีโอ้โหเป็นไงใช้เงินเป็นโธ่
이거 필요한 것 같아?
ไปครับพลัง650รอบนี้มา สู้ใหม่
어.
อ๋อ อันนี้ไอ้พรสวรรค์ที่เราได้มาระหว่างทางกี้เนี่ยเราหายหมดเลยจริงด้วย
자, 이제 그만하자.
Snatch Neutralize Roll อันนี้แล้วกันนะ
쓸만한 거지?
RB อุชานี่คือสอยถอยหลัง ผมว่าน่าจะได้เล่นด่านเดิมนะ ผมคิดว่าอย่างนั้นนะเราอาจจะต้องเล่นด่านเดิมซ้ำไปเรื่อยจนกว่าแบบเราจะผ่านอย่างเงี้ย
쎄한데?
สืบสืบสืบ อุ๊ยแดดติดด้วย คือด้วยตอนเนี้ยผมไม่รู้ว่า ระบบ action อ่ะมันอาจจะดีมากกว่านี้นะ
자,
ในกรณีที่เราได้แบบ
이제 그만 하자.
ท่าอะไรมากกว่านี้เพราะว่าตอนเนี้ยผมยังแบบเล่นเพิ่งแค่เริ่มต้นใช่ไหมล่ะมันอาจจะไม่ได้เยอะอะไรขนาดนั้นก็ได้ เพิ่ม damage ก่อน
저 기 좀 더 없나?
แต่โมเดลนี้ให้เขาเลยสุดสุดจริงโมเดล ขอท่าดีๆหน่อยครับ คิดอยู่ว่ามันจะมีท่าอื่นอีกไหมเนี่ย
나 니 까 가.
เคลียร์โซน9 Disorder Air Slash โอ้มี minimum มีก็เอามาดิโถรอบนี้มันสาย damage เหรอได้
저 기 좀 더 없나?
ดูสิไหนเหมือนเดิมไหมอ๋อนี่ไงเหมือนเดิมจริงด้วยเนี่ยผ่าน2ด่านปุ๊บต้องไปสู้บอส โอเค มาไอ้กิ้งก่าจิ้งเหลนกิ้งก่าจิ้งเหลนมา HP ซ้าย DR ขวาโอเค อาชอบอส โอ้ย
싸우겠지. 그래, 싸워. 저렇게 큰 거.
ปาบปาบ
승질은
อุ้ยแดด
다가가면
1 2อย่า
멀어지면
ใจเย็นนะใจเย็นนะแดดไม่มีนะ โอ้ เฮ้ย เอ้าคุณนึกว่าหลบได้ไอเวน นึกว่าแบบเป็นท่า ไม่ดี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 1 2 3เฮ้ยเกินไป เฮ้ยผมกินยาไม่ได้อะแป๊บนึงนะ โทษครับผมกินยาไม่ได้ครับยาหมดเหรอมันไม่ได้เพิ่มยาเหรอมันเพิ่มแค่แบบ capacity อย่างเดียวเหรอกินเนี้ย อุ้ย อุ้ย ไม่รู้ฉันไม่รู้ว่าท่ามันใกล้ขนาดนี้ อ๋อมันจะมีเส้นอยู่ หลบ 2 3ยางไม่โดนไม่โดน อันเนี้ยเต็มหัว เอ้ยยังสู้ไหวอยู่ สวย เรียบร้อยครับ อุ้ยดีนะมีแบบตายเกินหนึ่งรอบ ไอ้หมอนบ้านนี่มาจากไหนกันแน่นะ คิดไปก็ปวดหัวเปล่าๆ ไม่สิ เดี๋ยวดิปกติจุดนี้มันต้องมีเสียงพากย์ไม่ใช่หรอแกโหตอนแรกอ่ะมันก็ยังมีเสียงพากย์นางเอกนะทำไมสักพักมัน เนี่ยมันก็มีแต่ทำไมเสียงพากย์มันหายอ่ะตอน cutscene อะไรเงี้ย งงอ่ะ skill rating ขออันนี้แล้วกัน attack rating มา Trinity โห last เนี่ยเราเพิ่มท่าอื่นๆได้ขอ Trinity เหมือนเดิมแล้วกันขอท่า Trinity เฮ้ย3เลยเหรอได้ Accessory Tron Shield Regen มี Shield Regen ด้วย แต่อยากรู้ว่า Accuracy ไอความแม่นยำเนี่ยมันเอาไปใช้กับอะไร What แค่นี้เหรอเอาจริงดิ เอโตโอเคไม่เป็นไรครับผมจบแค่นี้ก็แค่นี้แล้วกันเนาะมา เดี๋ยวเราจะมารีวิวแนะนำดีกว่าสำหรับเกมนี้นะครับผม เกม Disorder เนี่ยสำหรับเหมาะกับใครบ้าง แต่ก่อนอื่น อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กันด้วยเนอะอ่ะเรามาคุยกันดีกว่าในช่วงท้ายสำหรับเกม Disorder นะฮะนี้นะ ก็อยากจะบอกว่าเกม Disorder นี้เป็นเกมแนว roguelite นะครับผมเกมนี้อย่างที่ได้เห็นไปแล้วนะ มันเป็นเกมที่แบบมันวนเวียนตายเกินเนี่ยคุณจะตัวละครคุณจะเก่งขึ้นเรื่อยๆคุณจะสามารถอัปเกรดขึ้นเรื่อยแล้วคุณจะผ่านด่านได้มากขึ้นเรื่อยๆ แต่ในเกมเนี่ยเขาให้เราเล่นแบบแป๊บเดียวเองแค่ประมาณ3ด่านเองใช่ไหม1 2 3เกมแล้วก็บอส มันทำให้เรายังรู้ไม่ได้หมดเพราะว่าตัวเกมทั้งหมดจริงๆเป็นยังไงจริงๆอ่ะถ้าเล่นตอนเนี้ยถามว่าผมโอเคไหมผมยังไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ที่โอเคสุดคือโมเดลตัวละครนี่คือแบบโห the best เลยทำดีมากเลย อ่ะเรามาพูดทีละส่วนก่อนดีกว่าไหนๆก็พูดแล้ว1 Art Design Model ผมไม่ติดเลยสำหรับตัวละครให้ผ่านไปเลยผมคิดว่าน่าจะ mocap จากคนจริงด้วยดูจากหุ่นดูจากหน้าตาอะไรเราเนี้ยอาจจะมีปรับเพิ่มในส่วนตานิดหน่อยเพราะว่าดูแล้วมันตาโตแบบสไตล์อนิเมะมาก แต่ว่าไม่ติดเลยนะตัวละครสวยงามเนี้ย สวยงามมากเลยถูกใจมากเลยส่วนดีไซน์ตัวสัตว์ประหลาด monster ต่างๆผมรู้สึกว่ามันยังเฉยๆอะถ้าบอกตรงๆมันแนว ethereal ของตัว Zenless เลยอะ Zenless Zone อะ มันเป็นความรู้สึกที่คล้ายๆแบบนั้นนะ มันเป็น action ใช่ไหมแต่ว่ารู้สึกว่าถ้า action เนี่ยมันยังไม่สุดเท่าไหร่ทางด้านการฟันทางด้าน combo มันยังไม่มีอ่ะคือ action ในการฟันอ่ะมันอาจจะพอกุ้มกิ่มไปได้แต่ระบบ combo อ่ะรู้สึกว่ามันจะไม่มีเลยฟันหนักฟันเบาเตะอะไรคือแบบมันแยกท่าเลยกดปุ๊บจะเป็นอีกท่าหนึ่งท่าหนึ่งเลยมันไม่ combo รวมกันได้ อันนี้อาจจะเป็นข้อด้อยนิดนึงนะเพราะบางทีการที่เราเล่น action เราก็อยากจะแบบให้มันมี combo นะกดโจมตีหนักโจมตีเบาหรือเตะพร้อมกันเงี้ยหรือจะมี mechanic อะไรที่มันมากกว่านี้อย่างเช่นหลบแล้ว อาจจะมีแบบ bullet time นิดนึงให้ตีมอนหรือกดยังไงอะกดหลบแล้วมี parry counter อะไรสักอย่างเงี้ยให้ได้อย่างเงี้ย แต่จริงๆที่เห็นน่ะมันจะมี parry counter อยู่ใช่ไหมแต่ว่าเราต้องได้ skill มาก่อนซึ่งอันนั้นน่ะ มันเป็น มันก็ดีแต่มันเหมือนเป็น skill มันไม่ใช่เป็นแบบ passive ที่เราแบบกดปุ๊บให้ด้วยเขาเรียกว่าไงด้วยความสามารถของตัวเราเองเนี่ย มันก็เลยรู้สึกแปลกๆไป เรียกว่าทางด้าน action เนี่ยผมยังไม่ให้ผ่านแล้วกันนะสำหรับเกมนี้นะครับผม แต่ว่าถ้าตัวเกมเต็มมาก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันอาจจะดีมากกว่านี้ก็ได้เพราะกี้เนี่ย จากที่เราเก็บ skill ผ่านด่านใช่ไหมเรื่อยๆเนี่ยเราเห็นว่ามันจะมีแบบว่า ยังไงอะ ได้การโจมตีเร็วขึ้นเนี่ยเมื่อเราผ่านไปเรื่อยเราโจมตีเร็วขึ้นเนี่ยมันอาจจะเหมือนเกม action ปกติทั่วไปก็ที่มันฟันไวๆอะไรอย่างเงี้ย แต่ตอนนี้มันยังเป็นแบบช้าๆอยู่ด้วยที่ผมเอาอาวุธชามาด้วยแหละ มันก็เลยรู้สึกว่ายิ่งช้าหนักกว่าเดิมอีกแล้วมันดูไม่ smooth ไม่ combo ต่อเนื่องมา ต่อไปดีกว่าผมทางด้านเนื้อเรื่องบทเกมอะไรตรงเนี้ยผมรู้สึกว่ามันยังขาดหายเยอะเลยแต่อาจเป็นเพราะมันเป็นแค่ demo มันเลยยังไม่ใส่เนื้อเรื่องเต็มมามันเอามาแค่แบบว่า gameplay ให้เราลอง test เล่นอย่างเดียวซึ่งในบทพากย์เสียงตัวละครต่างๆเนี่ยผมว่าอาจจะตามมาที่หลังก็ได้ และสุดท้ายนะผมสำหรับเกม Disorder นะยังไงก็อย่าลืมลองโหลดมาเล่น demo ดูได้ครับผมใครอยากจะเห็นตัวละครที่สวย อย่างเงี้ยตัวละครสวยๆแบบ Stellar Blade อะไรเงี้ยลองเล่นได้กันได้นะครับผม เรียกว่าตัวเกมเต็มเนี่ยอาจจะดีกว่านี้มากๆเลยก็ได้โอเคครับผมแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะว่าจะเป็น demo เกมอะไรครับผมช่วงนี้ถือว่าเกม demo มาเยอะเหลือเกินนะเดี๋ยวจะลองไล่ลองเล่นให้ดูแล้วเอามารีวิวทุกท่านนะแม้ว่ารีวิวอันนี้อาจจะเป็นแบบความคิดเห็นส่วนตัวเยอะไปหน่อยนะครับผมโอเคครับผมแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าผมว่าจะเป็นเกมอะไรต่อนะไปก่อนละบาย